สวัสดีค่ะทุกคนณชา Happiness นะคะณชาก็มาทำคลิปอ่าน อีบุ๊กชีวิตมหัศจรรย์คนของซอสให้ทุกคนได้ รู้ในวันนี้นะคะ ได้รู้จักซอสนะคะณชาก็ขอบคุณเพจสัจธรรมแปลให้แล้วนะคะ คุณตู่น้องเตยที่ทำให้นะคะณชาได้รู้จักซอสแล้วก็รู้จักการจูนซอสนั่นเองนะคะณชาก็เขียนอีบุ๊กเล่มนี้ใช้เวลาเขียนนานมากๆเลยนะคะ เพราะว่าพอดีในช่วงที่คุณแม่กำลังฟื้นตัวนะคะณชาก็เลยได้ ดูแลคุณแม่แบบ ร่วมกับสาธารณสุขเทศบาลแล้วก็โรงพยาบาลก็เลย ใช้เวลาเขียนอีบุ๊กค่อนข้างนานสามเดือนเลยนะคะ สามสี่ เดือนเลยนะคะ วันนี้คุณแม่ก็แข็งแรงขึ้นนะคะ จากการที่ณชาได้คลุกสัจธรรมแล้วก็เรียนสัจธรรมนะคะ จากเพจสัจธรรมแปลให้แล้วนะคะณชาขอบคุณมากๆเลยที่คุณตู่และก็น้องเตยนะคะ ได้นำพาณชาให้รู้จักนะคะกับซอสแล้วก็รู้จักการจูนซอสนะคะ ตอนแรกก็เรียนก็งงว่าซอสคืออะไรแต่ตอนนี้รู้แล้วนะคะ ซอสนี่ก็คือย่อมาจากภาษาอังกฤษก็คือ S O U R C E นะคะ ซึ่งแปลว่าแหล่งที่มาหรือพลังงานต้นกำเนิดของเราค่ะ ซอสก็คือพลังงานที่ไร้รูปอยู่ในตัวเรานะคะ หรือภาษาสัจธรรมของ อับราฮัมฮิกนะคะ ก็คือเป็นพลังงานไร้รูปหรือว่าเป็น non physical นั่นเองนะคะ ที่อยู่ในตัวเรานะคะ ก็วันนี้นะชก็เลยได้ตกผลึกแล้วก็เขียน อีบุ๊กเล่มนี้ขึ้นมานะคะ แต่ว่า อีบุ๊กมีเป็นไฟล์ อีบุ๊กด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ไฟล์ อีบุ๊กก็ทักนะคะณชมานะคะ ไฟล์ อีบุ๊กก็อยู่ที่ราคา สองร้อยยี่สิบสอง บาทค่ะ แต่ว่าถ้าต้องการเป็นเล่ม อีบุ๊กแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นเล่ม อีบุ๊กที่สวยงามมากๆเลยณชปริ้นออกมานะคะ ก็เล่มนี้นะคะณชก็ทำราคาอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทนะคะ มีทั้งหมด สี่สิบสี่ หน้านั่นเองนะคะ เป็น อีบุ๊กชีวิตมหัศจรรย์คนของซอสค่ะ ถ้าใครได้รู้จักซอสแล้วนะคะ ก็จะมีชีวิตที่มหัศจรรย์ได้ง่ายๆเลยนะคะ ในเรื่องราวที่เราปรารถนาต้องการ หรือว่าจงใจเลือกที่จะให้เรื่องนั้นนะคะ ได้เกิดขึ้นกับชีวิตของเรานะคะ ก็มาฝึกเป็นคนของซอสด้วยกันใน อีบุ๊กเล่มนี้ณชาก็ปริ้นออกมาแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวณชาจะอ่าน อีบุ๊กชีวิตมหัศจรรย์คนของซอสให้ทุกคนฟังในคลิปนี้ค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะ ได้ลองฝึกรู้จักกับซอส ได้ลองฝึกจูนซอสนะคะ แล้วก็ ซอสเป็นความรักมากนะคะ ซอสก็คือพลังงานต้นกำเนิดที่ยิ่งใหญ่ที่อยู่ในตัวเรา แล้วก็รักเรามาก แล้วก็ cheer up ในทุกเรื่องราวค่ะ ที่เราต้องการนั่นเองนะคะ เดี๋ยวณชาจะอ่านให้ฟังนะคะ เล่มนี้ค่ะ เขียนโดยนะคะณชาขอแนะนำนะคะ เขียนโดยณชานั่นเองนะคะ ก็คือณชา Happiness นั่นเองนะคะ ชื่อว่า อีบุ๊ก ชีวิตมหัศจรรย์คนของซอสค่ะณชาจะอ่านให้ฟังนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ สวยงามมากค่ะ ยิ่งอ่านยิ่งจูนซอสเลยนะคะ ถ้าเป็นรูปเล่มนี้นะคะ ก็เป็นพลังงานนั่นเองนะคะ เพราะว่าเราคือซอส เราคือพลังงานต้นกำเนิดไร้รูปเราไม่ใช่เรานะคะ เราคือพลังงานการสั่นสะเทือนค่ะ ถ้าเกิดว่าได้อ่านอีบุ๊กจากการอ่านใน อ่าปริ้นออกมาเป็นเล่มนี้แล้ว เราจะได้รับพลังงานของความรักที่ซอสอยากจะสื่อสารกับเราแล้วก็ให้เรานั่นเองนะคะณชาก็เริ่มหน้าแรกเลยนะคะ หน้าแรกนะคะณชาก็ทักทายทุกคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ทุกคนได้เข้ามาอ่านอีบุ๊กร่วมกันนะคะณชารักทุกคนณชาอยากให้ทุกคนได้รับรู้ถึงพลัง รักของซอส ซอส H O U R C E ซอสคือแหล่งที่มาที่ยิ่งใหญ่ที่อยู่ภายในตัวทุกคน ค่ะ หน้าที่สองนะคะ ซอสคือแหล่งที่มาของพลังงานต้นกำเนิดของคุณที่อยู่ในตัวคุณ และแหล่งที่มาของซอสชอบอยู่ในคลื่นพลังงานที่สูง คลื่นพลังงานด้านบนเท่านั้น คือความสนุก ความชื่นชม เป็นความรัก หลงไหล เป็นความสุข แล้วก็อิสระค่ะ ซอสก็ส่งพลังอยู่คลื่นด้านบนนะคะ ก็มาอ่านอีบุ๊กด้วยกัน แล้วก็จูนตัวเองให้ขึ้นไปอยู่บนคลื่นที่สูงค่ะ แล้วก็เราก็จะพบแต่ชีวิตที่สวยงาม เหมือนเรายืนอยู่บนภูเขาสูงๆเนาะ เราจะรู้สึกเบาสบายแล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ ซอส พลังงานต้นกำเนิดที่ยิ่งใหญ่ เป็นพลังงานบวกที่บริสุทธิ์มาก เป็นจักรวาลอันมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือ เป็นตัวคุณที่ยิ่งใหญ่ภายใน เป็นแหล่งที่มาของคุณ อยู่กับคุณตลอดเวลา ทุกเวลา ทุกนาที ทุกวินาที ซอส นิยามของซอสนะคะ นิยามของซอสก็แปลความหมายได้หลายอย่าง ตามที่คุณปรารถนาต้องการที่จะให้เป็น ซอสคือพระเจ้าในตัวคุณ ซอสคือตัวตนอันยิ่งใหญ่ภายใน ซอสคือจิตวิญญาณบริสุทธิ์ ซอสคือพลังงานที่ยิ่งใหญ่ ซอสคือต้นกำเนิดของคุณ และซอสก็คือความรัก หน้าที่สี่นะคะ ซอส รู้จักซอสค่ะ รู้จักซอส หลายคนไม่เคยรู้มาก่อนว่าเราคือใคร และเรามาทำไมบนโลกนี้ หลายครั้งหลายคนที่เกิดความสงสัย บางครั้งก็รู้สึกมีพลัง บางครั้งก็รู้สึกหมดพลัง แท้จริงของซอส ซอสคือแหล่งที่มาที่ยิ่งใหญ่ ที่นำพาตัวคุณไปทำอะไรก็ได้ มีอะไรก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ จงจงใจรวมอำนาจไว้ที่ซอส <laughs> ซอสยิ่งใหญ่เสมอ ปลุกพลังความยิ่งใหญ่ซอสภายใน ซอสมีอำนาจมาก มีพลังมาก และเป็นความรักมาก ซอสสนับสนุนเชียร์ทุกเรื่องราวทุกสรรพสิ่งที่เราปรารถนาต้องการให้ปรากฏ เมื่อรู้จักซอส รู้จักซอสแล้ว ต่อไปนี้ จงจงใจเลือก จงใจพิถีพิถันในการใช้ชีวิตร่วมกับซอส ร่วมกับตัวตนที่ยิ่งใหญ่ ด้วยการเชื่อมต่อจากการสงบใจ